สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรายการ Gamer South นะครับ แล้วก็จะมาต่อกับ Cat Mario นะฮะ ก็เรื่องจริงไม่มีจุด save point หรอกผมก็เล่นมาเรื่อยๆแหละ ก็ เราจะมาด่านสองกันเลยปุ๊บดูก่อนนะฮะเขาส่งอะไรมาให้ From the stage 1 Be careful โอ้ดีจริงๆ ไปกันเลย เฮ้ย กวนตีนเหรอ อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว หรือว่าต้องเข้าข้างบนวะ อุ๊ย เฮ้ยอะไรของมันวะเนี่ย โอ้ไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยน่าเก็บเลย มา อุ๊ยอย่าอุ๊ยกึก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  อุ้ย อ๋อโชคดีไป อ่ะอ่ะ โอ้โหวิธีผ่านไปด่านสองไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่เป็นเรื่องง่ายเฮ้ยไม่ใช่เรื่องยากเรื่องยาก เป็นเรื่องยากจริง โอเคโอเคตรงนี้แหละ โอ้เย่ Holy yeah yeah ไปแล้วโอ้กว่าจะผ่าน เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ โห <laughs> เราก็จะมาลองเก็บของในด่านนี้นะครับ ลองเก็บของกันเลยอุ๊เฮ็ด มีตังมีตังมี โอ้ยจะเก็บเฮ็ด เย้ เฮ้ย มันเกรียนอะเกรียนเกินกูไม่ชอบรับไม่ได้ โอ้ยเกือบไปเลยดีกว่านะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ไปเอ้ยเอ้ยจำได้ จำได้แม่นแม่น จำได้ตอนนั้นเล่นอยู่โอ้โหโดนไปแล้ว <laughs> -7 แล้ว รีบเลย ย่อ กระโดดไปซะ กระโดดเหยียบหัวมันปูอะ เฮ้ยอย่าบอกนะ <laughs> แม่ง โคตร อ่ะ ไอ้เกียนเกียน <laughs> ง่ายๆ อุ๊ย โหทำไมต้องให้ลงตรงนี้วะ ไปปะเฮ้ย โอ้ยเกียนเอ้ยหลอกกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ อีดอก รู้ตั้งนานกูไม่ไปหรอกไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่โอ้โหเอ้ย นี่ไม่ตายแล้วโอ้โห งงว่ะ โอ้ยเครียดงงเลยเว้ยกู โอ้ย ตึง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  ตึง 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 ปุ้ม ปุ้ม เฮ้ย โอ้ ขอย้ำนะถ้าคุณโหลดมากรุณาไปดูทาง YouTube กันก่อนเลยว่ามันเล่นไงผมนี่ไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลย โอ้โห โหมาริโอ เล่นมาริโอยังเก่งกว่าเลยเนี่ย เฮ้ยทันไหมเออ stop มันไว้ เฮ้ยตัวห่าอะไรมาวะโอ้ เฮ้ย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 ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยอาเบะ หล่นมิซ่าอาเบะ <laughs> อุ้ย save point อยู่ใกล้ๆดู save point อยู่ตรงเนี้ยโอ้ ไอ้ตัวอะไรมา เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยเราต้องกระโดดแบบนี้ เฮ้ยไออาเบะมึงออกมา อาเบะมา เฮ้ย โอ้ยเอ้ย ท่านผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับเราจะตัดฉากไปเลยนะฮะ